สวัสดีค่ะ ต่อไปเราก็จะทำใบสั่งซื้อนะคะ กดที่ขีด3ขีดด้านบนค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะไปเพิ่มสินค้าก่อนค่ะ สินค้าตรงนี้เราได้ทำการเพิ่มไว้แล้วนะคะ ทั้งหมด 4 รายการค่ะ จะเป็นครีมอาบน้ำหน่วยขายจะเป็นขวดค่ะ ราคาทุนจะเป็น 40 บาท แล้วก็ราคาขายจะเป็น 48 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปที่สมุดรายชื่อค่ะ เพื่อจะเพิ่มชื่อบริษัทต่างๆนะคะ ตรงนี้เราก็ได้ทำการเพิ่มไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ เราสามารถคีย์เลขผู้เสียภาษีได้เลยนะคะ แล้วก็ search จะขึ้นข้อมูลบริษัทให้เราทั้งหมดเลยค่ะ เมื่อตรวจเช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้วสามารถกดขีดติ๊กด้านบนได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นใบสั่งซื้อนะคะ กดปุ่มบวกด้านบนได้เลยค่ะ แวตนะคะจะเป็นแวตรวมในค่ะ แล้วก็หน่วยเงินจะเป็นหน่วยเงินบาทนะคะ กดตรงเพิ่มชื่อบริษัทได้เลยค่ะ เราจะเลือกเป็น Unilever ไทยนะคะ แล้วก็เพิ่มชื่อสินค้าค่ะ เราจะเลือกเป็นซันซิล1ขวดนะคะ แล้วก็จะเป็นโดฟครีมนวดผม1ขวดนะคะ ทั้งหมดรวมเป็นหน่วยเงิน 170 บาทนะคะ รวมแวตแล้วนะคะ เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดติ๊กถูกด้านบนได้เลยค่ะ เมื่อกดเสร็จแล้วนะคะ จะเด้งมาหน้านี้ค่ะ ถือเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ